ห้าร้อยชาติ กักกรชาดก ชาดกว่าด้วยผู้ฉลาดเอาตัวรอดได้ ในสมัยพุทธกาล เมื่อครั้งที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภภิกษุหนุ่มผู้เป็นศิษย์ของพระสารีบุตร แล้วทรงตรัสพระธรรมเทศนานี้ ครั้งนั้นมีภิกษุผู้เป็นศิษย์ของพระสารีบุตรรูปหนึ่ง ได้ยินว่าภิกษุหนุ่มรูปนั้นเป็นผู้ฉลาดในการดูแลสุขภาพของตนเอง ไม่ฉันของเย็นจัดร้อนจัด เพราะเกรงว่าร่างกายจะไม่สบาย ไม่ออกไปข้างนอก เพราะเกรงว่าร่างกายจะกระทบหนาวและร้อน ไม่ฉันจังหันที่แฉะและเป็นท้องเลน
ท่านนี่ดูแลตัวเองดีจริงๆ
สำหรับเราสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญ อยากมีสุขภาพแข็งแรงแบบเราต้องรู้จักดูแลตัวเอง
ความที่ภิกษุหนุ่มนั้นเป็นผู้ฉลาดในการรักษาร่างกาย เป็นที่กล่าวถึงในหมู่สงฆ์ด้วยกัน ภิกษุทั้งหลายต่างพากันสนทนาถึงเรื่องนี้
ศิษย์ของพระสารีบุตรรูปนั้น ช่างเป็นคนใส่ใจเรื่องสุขภาพโดยแท้
ได้ยินว่าเพราะดูแลร่างกายดี ก็เลยไม่อาพาธบ่อย
ฮ่าฮ่าฮ่า อย่างท่านคงลำบากหน่อยละ ก็เล่นฉันไม่เลือกนี่นา
ระหว่างที่ภิกษุทั้งหลายสนทนากันในธรรมสภานั้น พระศาสดาทรงเสด็จผ่านมาและทรงตรัสถามถึงเรื่องที่กำลังสนทนากันนั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้พวกเธอนั่งประชุมสนทนากันด้วยเรื่องอะไร
พวกเรากำลังคุยกันเรื่องความฉลาดในการดูแลร่างกายของศิษย์พระสารีบุตรอยู่พระเจ้าข้า
ภิกษุหนุ่มรูปนี้มิใช่ฉลาดในการรักษาร่างกายในบัดนี้เท่านั้น แม้เมื่อก่อนเธอก็เป็นผู้ฉลาดเหมือนกัน พระศาสดาตรัสดังนี้แล้ว ทรงนำเรื่องราวในอดีตมาสาธกดังนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์ได้เป็นรุกขเทวดาอยู่ในป่าใหญ่ ครั้งนั้นมีพรานนกผู้หนึ่งเลี้ยงชีพด้วยการดักไก่ป่า ในแต่ละวันนายพรานผู้นี้จะนำไก่ของตนไปต่อไก่ป่า เพื่อล่อให้ไก่ป่ามาติดบ่วง
ฮ่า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 นี่แน่จับได้แล้ว ตัวโตแบบนี้อิ่มไปหลายมื้อเลยทีเดียว
ในบรรดาไก่ที่ใช้ในการต่อไก่ป่าของนายพรานนั้น มีไก่ตัวหนึ่งเป็นไก่ที่ฉลาด มันจดจำการวางกับดักของนายพรานไว้ได้ทั้งหมด
วันนี้ข้าโชคดีจริงๆได้ไก่มาหลายตัวเลย
<laughs> บ่วงแล้วและวิธีการวางกับดักของนายพรานข้าจำได้หมดแล้ว ทีนี้ก็รอแค่เวลาหนีเท่านั้น
วันหนึ่งขณะที่พรานผู้นี้กำลังนำไก่ของตนมาต่อไก่ป่าอยู่นั้น ไก่แสนรู้ของนายพรานได้โอกาสก็ดิ้นหลุดจากมือนายพรานหนีไปได้
ทางสะดวกแล้ว เสร็จไก่ละ
แน่เจ้าไก่หยุดนะอย่าหนีนะกลับมานี่
<laughs> กลับให้ก็โง่นะสิ ข้ารอโอกาสนี้มานานแล้ว
น้อย หลุดไปซะได้ไก่ป่าก็ไม่ได้ไก่ที่เอามาก็ดันหนีไปอีกแม่ ฮ่นายพรานเซ็งไก่
วันต่อมานายพรานก็นำไก่อีกตัวมาเพื่อดักไก่ของตนที่หลุดหนีไปได้เมื่อวันก่อน เมื่อวางบ่วงและแร้วเป็นกับดักแล้วก็แอบซุ่มดูอยู่
คอยดูเถอะจับได้ละน่าดู
<laughs> มีความสุขจริงๆ อิสระนอกสุ่มไก่เนี่ย มันดีอย่างนี้นี่เอง
เจ้าไก่นั้นรู้ทันกลลวงด้วยคุ้นเคยกับบ่วงของนายพรานเป็นอย่างดี นอกจากมันจะไม่ยอมเข้าไปติดบ่วงแล้ว มันยังถอยหนีไปเรื่อยๆ
เฮ้ย มามุกเก่าแบบนี้ ไก่รู้ทันหรอกนะ
น้อยเจ้าไก่นี่ไม่ยอมเข้ามาสักทีแถมยังเดินหนีห่างออกไปซะอีกอืม
อ้าว ตามมา ตามเข้ามา อยากได้ไก่ก็ต้องตามไก่สิ
เมื่อไม่สามารถล่อให้ไก่เข้ามาติดบ่วงได้ นายพรานจึงเอากิ่งไม้และใบไม้คลุมกำบังตนไว้ แล้วค่อยๆเลื่อนคันแร้วและบ่วงตามไปเรื่อย
คราวนี้ละเสร็จข้าแน่ <laughs>
แหม ลงทุนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ดีเหมือนกัน มาดูซิว่าคนกับไก่ ใครฉลาดกว่ากัน
มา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 เข้ามาสิเข้ามาสิเข้ามากุ๊ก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 เฮ้ย อย่าไปทางนั้นสิ เดินเข้ามาเข้ามาเข้ามา
นายพรานนี่คิดว่าข้าโง่หรือยังไงกัน น้อย แบบนี้ต้องเดินล่อให้เหนื่อย
นายพรานถือคันแร้วและบ่วงเดินตามไก่จนเหนื่อยก็หยุดพัก เมื่อไก่เห็นนายพรานหยุดตามก็คิดจะทำให้นายพรานละอายใจ จึงแกล้งพูดภาษามนุษย์ให้ได้ยิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเลยไอ้เจ้าไก่บ้า หลอกให้ข้าเดินตามทั้งวันไม่ยอมมันติดบ่วงสักที
นายพรานเอ๋ย ต้นหูกวางและสมอพิเภกทั้งหลายในป่าข้าน่ะเคยเห็นมาแล้ว แต่ต้นไม้พวกนั้นไม่มีต้นไหนเดินได้เหมือนท่านเลย <laughs>
เมื่อเจ้าไก่พูดจบนายพรานก็เกิดความละอายใจที่ไม่มีปัญญาจะจับไก่ได้ จึงเก็บคันแร้วและบ่วงแล้วเดินหนีจากไป
เฮ้ย น่าอายจริงๆไก่ตัวนี้มันฉลาดเกินปัญญาเราซะแล้วไปจับไก่ตัวอื่นดีกว่าเฮ้ยเซ็งไก่เลย
อ้าว ไปซะแล้วเหรอ แหมถอดใจเร็วจริงๆ ข้าว่าจะเล่นกับท่านอีกสักหน่อยนะเนี่ย
พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้แล้ว ทรงประชุมชาดก พรานในครั้งนั้นได้เป็นเทวทัตในครั้งนี้ ไก่ได้เป็นภิกษุหนุ่มผู้ฉลาดในการรักษาร่างกาย ส่วนรุกขเทวดาผู้เห็นเหตุการณ์อย่างประจักษ์ คือเราตถาคตนี้แหละ